อี พี นี้พบกับลุงเบิ้มจะมาเล่าการพบเจอพระอู่ทองของหลวงพ่อละม่อม
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับคุณลุงเบิ้มนะครับ อยากให้คุณลุงเบิ้มนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นหน่อยที่พบพระอู่ทองนะครับ
ครับคือวันนั้นน่ะพ่อฉัตรบุญคุด ซึ่งเป็นพ่อตาผมน่ะ
ครับ
แกไปเลี้ยงควาย
ครับ
ในในวัดเพราะช่วงนั้นในวัดเนี่ยมีหญ้าเยอะข้างโรงลิเกใกล้ๆโรงลิเก
ครับ
เก่าระหว่างที่แกนั่งดูควายอยู่นั่นน่ะ
ครับ
สายตาแกมองไปที่ชายคาตรงชายคาที่น้ำตกที่โรงลิเกอ่ะ แกมองเห็นแสงแวบๆแวบๆเข้าลูกตาแก
ครับ
แกก็รีบเดิน ไปดูว่ามันคืออะไรปรากฏว่าแกแกไปเห็นเป็นแหลมๆมันเกศพระ แกก็รีบจับไว้เลย
ครับ
จับไว้เลยแล้วแล้วแกก็เรียกคนมาให้มาช่วยกันขุด
ครับ
แล้วแกก็ไม่ยอมปล่อยเกศผมก็ถามว่าพ่อทำไมถึงไม่ไม่ปล่อยเกศแกบอกว่าไม่ได้เราเจอแล้วถ้าอยู่อย่างนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวพระจะหายจะหนีปรากฏว่าแกก็เลย
ครับ
ช่วยกันขุดขึ้นมา เจอพระสองสององค์
ครับ
พระสององค์แกก็เลยเอาพระนั่นน่ะ ไปส่งน้ำที่บ้านแกติดอยู่กับวัด
ครับ
พอไปล้างน้ำในส่งน้ำในกระมังแล้วน่ะปรากฏว่าน้ำน่ะมันหอมมาก แต่แกสันนิษฐานว่า น่าจะอยู่ในพระในพระอบ ในพระอบไม้จันทน์
อ๋อ
เลยหอมหรือกินกินเลยหอมอบเลย
ครับ ครับ ครับ
แกก็เลยเอาน้ำที่ล้าง ส่งน้ำพระน่ะ สาดไปบนหลังคา
อ๋อครับ
แล้วแล้วแกก็เลยไปแจ้งข่าวให้หลวงพ่อละม่อมทราบหลังจากนั้นแกก็นำนำพระเอาไปให้หลวงพ่อละม่อมที่วัด
ครับ
หลวงพ่อละม่อมก็ แจ้งข่าวไปทางกรมศิลปากร
ครับ
ให้มาตรวจสอบ ว่าพระองค์นี้พระสององค์เนี่ยเป็นพระอะไร
ครับ
ก็ตรวจสอบว่าเป็นพระสมัยอู่ทอง
อ๋อ
อี พี หน้าพูดคุยกับอาจารย์ชัยผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับพยัญและเหรียญอามลงยาของหลวงพ่อละม่อม
เพื่อนผมโดนแทงด้วยกุดชาร์จเนี่ยเจ็ดรูแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยข้างข้างเนี้ยเขาก็ยืนข้างผมเนี่ยแต่ผมเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลย
พายันแดงหลวงพ่อละม่อมไม่ไหว คลาดแคล้วปลอดภัยในชีวิตนี้ พุทโธพุทธังจังนังพุทธังอรหังพุทโธแรงดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงคืนนี้ปังปังไม่ระคายหนังผ้าแดงคุ้มครองไม่ต้องระวัง ปังปังไม่ระคายหนังข้ามผ่านทุกปัญหาด้วยพลังผ้าแดง